โอ้โห สวัสดีครับมื้อนี้พบกับกับข้าวบ่าวศรีกับพี่น้องมื้อนี้มีเมนูที่เด็ดมาแนะนำก็คือเป็น ซี่โครงใต้น้ำกับ น่องไก่ เซาสิเฮ็ดแบบรวมๆเลยพี่น้อง เฮ็ดแบบตามใจเลย ตามใจบ่าวศรีเฮาจะมีวัตถุดิบ นี่พริกแกงเผ็ด ใบกะเพรา ใบขี้ตูด แล้วก็มีขนอนนิดนึงเอาใส่พี่น้อง เฮาเตรียมหม้ออะไรเรียบร้อยแล้วเฮาสิเอาใส่ในหม้อเลยเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมาติดมารับชมเลยไป แล้วพี่น้องขั้นตอนต่อไปเฮาสิใส่กระดูกหมู นี่เอาลงไปในหม้อเลย ใส่เข้าไปเลย นี่ แล้วก็เฮาสิใส่น่องไก่พี่น้อง นี่น่องไก่นี่เฮาสิใส่เข้าไปเลย ปึ๊บโอ้ ขั้นตอนต่อไปเฮาสิใส่พริกแกง ถ้าคนดูตำก็ไปซื้อมาตำเองพี่น้อง ตำ พวกหอยไข่พวกกระเทียมใส่เลยพี่น้องแต่บ่าวศรีซื้อแบบเป็นพริกแกงมาเลยพี่น้องนี่มันยังไง มันยังบ่ต้องเสียเวลาตำพริกแกงแกงเผ็ดผัดเผ็ดธรรมดาเฮานี่แหละ แต่ว่าถ้าเฮาตำเอามันก็สิหอมกว่า แต่สูตรเร่งรัดพี่น้องสูตรเร่งรัด สูตร นี่ ปึ๊บเฮาก็สิปรุงตามใจเฮาเลยเฮาอยากใส่หยังเฮาใส่เลย ไปใส่เข้าไป นี่โอ้ใส่หลายนี่ไป เดี๋ยวใส่รสดี ใส่เป็นข้าวนอรสดีลงไปพี่น้องก้อนหนึ่ง เฮา บ่ได้มีรสดีเฮาเลยใส่เป็นข้าวนอแทนนี่ ใส่เข้าไป นี่ เฮาต้องใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลนิดนึง มันเป็นตัดรสชาติ ซอสฝาเขียวครับ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ปรุงตามใจเลยพี่น้องพี่น้องอยากใส่หยังก็ใส่ไปเลยแล้วแต่คนมัก แล้วแต่คนกินเนาะพี่น้องเอา มาบัดนี้ เราสิมาโคเลโคเลกันเลย เราก็สิคนให้มันเข้ากันเลยพี่น้อง พวกพริกแกงพวก น่องไก่พวกกระดูกหมูนี่ คนมันเข้ากัน นี่ ถ้ามันบ่มันแห้งเกินไปเราก็เติมน้ำนิดนึงแหละเอาเติมน้ำจักหน่อย ตามใจเฮาอะพี่น้องเฮาอยากใส่หยังก็ใส่เลย บ่มีสูตรพี่น้องสูตรไผสูตรมัน ในบ่าวศรีเอาสูตรแบบง่ายๆเฮ็ดกิน ชิวๆบ่ต้องอิหยังมากมาย นี่สีสันเริ่มมา พริกแกงมันสิติดหม้อ เฮาแนวคนเลยพี่น้อง นี่ ถ้าใครอยากซิมก็ซิมเบิ่งได้เอาตักขึ้นมาแล้วนิ้วแตะๆเบิ่งพี่น้อง ซิมเบิ่งว่ามันแซ่บหรือบ่ทันแซ่บมันนัวหรือบ่นัวมันขาดหยังก็เติม เติมจักหน่อย แต่ว่าถ้าเฮากะเอาก็ได้พี่น้องกะเอาได้คือกันเอาที่ฝีมือรสมือเฮา ที่ง่ายกว่า พอเฮาปรุงอิหยังเรียบร้อยแล้วตามใจเฮาแล้วแซ่บแล้วพี่น้องเฮาใส่ผักกันเลย นี่ ใบกะเพราแล้วแต่ไผสิใส่แต่บ่าวศรีมักใส่ใบกะเพรามันสิหอม นี่ เฮ็ดง่ายพี่น้องเฮ็ดได้กินแป๊บเดียวปรุงนี่บ่โดนดอกแต่ว่าถ้า เอาไปตั้งไฟพี่น้องมันสิโดนจักหน่อย นี่ประมาณนี้นี่ เอาพี่น้องเบิ่งเลยประมาณนี้แหละ อินเสิร์ตนะ ขั้นตอนต่อไปพี่น้องเฮาปรุงเรียบร้อยแล้วหรือเฮ็ดหยังแล้วแล้วบ่ตามใจเฮาแล้วใส่ผักแล้วใส่หยังแล้วใส่เบิดทุกอย่างเลย มานี่ บ่าวศรีเอาเป็นหม้อหุงข้าว วางเลยพี่น้อง นี่เพื่อบ่ให้อากาศมันเข้าไปข้างในได้พี่น้องถ้าอากาศเข้าไปข้างในมันเฮ็ดให้หม้อเฮาไหม้ได้ แล้วเฮาก็สิใส่ทิชชู่จุ่มน้ำนี่ จุ่มน้ำจังซี่เอามาใส่จังซี่นี่ คือบอกง่ายๆคืออัดบ่ให้อากาศมันเข้าพี่น้อง ถ้าอากาศมันเข้ามันสิบ่เอิ้นไก่ใต้น้ำนี่เดี๋ยวพี่น้องสูตรนี้ สูตรบ่าวศรีพี่น้องไก่ใต้น้ำ กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีพี่น้อง คนส่วนมากเขาสิมาเอาไก่บ้านไก่บ้านที่มันเป็นตัวเฒ่าๆจักหน่อยที่มันหยาบๆเวลาเอามาเฮ็ดนี่มันสิแซ่บเฮ็ดสุกแล้ว ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วแล้วบ่เฮาต้องรอให้น้ำหม้องนี้มันเดือดนี่ ถ้าน้ำหม้องนี้มันเดือดนี่น้ำหม้องนี้พี่น้องมาเบิ่งนี่นี่ถ้าน้ำหม้องนี้มันเดือดเฮาก็เปลี่ยนประมาณ 2-3 น้ำก็กินได้แล้ว เนื้อนี่โอ้เปื่อยยุ่ยๆเลยพี่น้องเชื่อรสบ่าวศรีเดี๋ยวเป็นพี่น้องรอเบิ่ง เขาบ่เชื่อบ่าวศรีเด้อ เฮายัดก่อน ยัดไปเรื่อยๆพี่น้องยัดให้มันแล้วเลย สูตรไผสูตรมันเลยพี่น้องบ่มีสูตรตายตัว อยู่ที่เฮาเฮ็ดอยู่ที่เฮามักอันใดมันสะดวกเฮาเฮ็ดอันนั้นนะพี่น้อง นี่มา ถ้าเวลาเฮาไปตั้งไฟเฮาบ่ต้องเฮ็ดไฟแรงหลายเด้อพี่น้องเฮ็ดไฟกลางๆบ่ต้องบ่ค่อยแล้วก็บ่แรง นี่เพราะว่าอันนี้บ่าวศรีอาจสิบ่ได้ยัดหลายเด้อเพราะว่าหม้อหุงข้าวกับหม้อนึ่งอะมันแกบแล้ว มันบ่ได้มีช่องว่างหลาย บ่าวศรีก็เลยยัดพอให้มัน บ่มีลมเข้าซื่อขั้นตอนต่อไปเราสิไปตั้งไฟ ไปพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปพี่น้องเราตั้งแล้วเราสิมาจุดแก๊สกัน เฮาก็สิบ่ได้จุดแก๊สแห้งเฮาก็คือตั้งไฟกลางๆพี่น้องรอไปประมาณ 20-30 นาทีเฮาสิมาเบิ่งว่าหม้อในน้ำในหม้อมันเดือดบ่ถ้ามันเดือดเฮาต้องเปลี่ยนแล้วก็เติมน้ำใหม่พี่น้องไปเฮารอติดตามรับชมเลยนี่ รอตอนนี้ยังเย็นๆอยู่นี่รอไปก่อน ไปพี่น้อง เอามาชิมาเบิ่งว่าน้ำมันเดือดแล้วพี่น้องน้ำแรกที่แรกนะมาเบิ่งนี่ เดือด เดือดปุ๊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 ดพี่น้องนี่ถ้ามันเดือดแล้วถ้ามือจุ่มเบิ่งนี่ฮ้อนแล้วเฮาต้องเปลี่ยนแล้วพี่น้อง เฮาตักออกสิเลย นี่ เอาไปที่ทิมได้พี่น้อง เฮาก็สิเตรียมน้ำไว้เลยเฮาสิเตรียมน้ำใหม่ไว้เดี๋ยว เฮาสิเตรียมเฮาอาจสิบ่ได้ตักออกเบิดเด้พี่น้อง เฮา ก็สิเติมน้ำใหม่เข้าไปเลย ขอแค่ว่าบ่ให้มันร้อนก็พอ นี่ เฮาเปลี่ยนออกมานี่ก็ได้พี่น้องนี่ บ่ต้องเอาออกเบิดก็ได้ มันก็เติมน้ำใหม่เข้าไปเลย นี่ ถ้าเราเติมน้ำใหม่เข้าไปนี่มันสิเย็นเนี่ยให้มันจับเบิ่งพี่น้องนี่ มันสิบ่ร้อนมันสิบ่ทันมีฟองอากาศออกมาเฮาก็รออีกเทื่อนึงแล้วเราจังสิมาเปิดกันพี่น้องไปรอก่อน พอเฮาเปลี่ยนน้ำสองรอบแล้วพี่น้องนี่รอผู้ถ่ายมันกำลังเดือดน้องตรงนี้ นี่ จุ่มลงนี่ฮ้อนแล้วพี่น้องนี่ ก็คือได้ทีแล้วเดี๋ยวบาซีปิดแก๊สแล้วสิมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งมาพี่น้องมา จิกโชว์เราเปิดได้เด้ ถ้าบ่ออกมันสิเหี่ยพี่น้องเฮามา เปิดเลยฟูบโอ้ โหเป็นไงล่ะครับ เป็นไงพี่น้องเดี๋ยวคนให้เบิ่ง เปื่อยหรือบ่เปื่อย ต้องรอพี่น้องสีสันอ๋อนี่ โอ้เปื่อยเลย เดี๋ยวเราจะไปเท ใส่ถาดกันเลยพี่น้องไป โอ้โห เป็นไงพี่น้องไม่ได้แซ่บหรือบ่เป็นแต่แซ่บโอ้เป็นแต่แซ่บแฮงพี่น้องเบิ่งเลย น่องไก่ก็กระดูกเป็นกระดูกเหล็กนะพี่น้องเบิ่งเลยโอ้ย พอเทใส่ถาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องสิได้ประมาณนี้มา เบิ่งเลยโอ้ เป็นตาแซ่บหรือบ่เป็นตาแซ่บพี่น้อง กระดูกหมูกับน่องไก่ใต้น้ำสูตรบ่าวศรีเขายังมาชิมกัน มา เดี๋ยวอันดับแรกชิมน้ำก่อน นี่ตักน้ำมาชิม โอ้ แซ่บบ่เผ็ดหลายแล้วก็บ่นัว บ่นัวแห้ง ก็คือนัวพอดีพอดีมาเบิ่งน่องไก่ เปื่อยหรือบ่เปื่อยนี่ ฮ้อนเลยพี่น้องเทออกเลยนี่ ถึงเทเลย เอามันออก บีเห็นเลยว่าเปื่อยหรือบ่เปื่อย นี่ บ่ได้เปื่อยแห้ง เอาข้างนี่ซะเอา นี่ นี่บ่ได้เปื่อยแบบบ่ได้เปื่อยเลยอ่ะพี่น้อง นี่ยังมีความนุ่มๆอยู่ มันกระดูกหมู กระดูกเล้ง นี่ โอ้ยเป็นความแบบชุ่มชื้นพี่น้องนี่ นี่ เนื้อมันสิบ่ได้แห้งเลยพี่น้องมันก็สิ แต่ว่าถ้าอยากให้มันแซ่บมันต้องเอาเป็นพวกแบบเป็นเอ็นหรือเป็นมันมันสิแซ่บกว่า นี่บ่าวศรีทีเด็ดมา มาซิมมาซิม มาเลยนี่นี่ เปื่อย ก็จากกระดูกเลย กระดูกเสีย สดน้ำ ป๊าบน้องแซ่บแฮง แซ่บเลย เอาอีกเจอกัน EP หน้าเลยพี่น้องบ่าวศรีเฮ็ดหยังกิน หรือสิเฮ็ดหยังให้ถ้าพี่น้องอยากให้บ่าวศรีเฮ็ดเมนูหยังคอมเมนต์มาดีกว่าเดี๋ยวบ่าวศรีเฮ็ดให้พี่น้อง เบิ่งแล้วก็สิกินให้เบิ่งแซ่บหรือบ่แซ่บก็ติดตาม EP หน้าได้พี่น้องกับข้าวบ่าวศรีไปพี่น้อง